ท่ามกลางสายลมเย็นใกล้รุ่งสางของเช้าวันนี้ เสียงของแม่แพร้วตะโกนก้องออกมาจากใต้ถุนบ้านไม้หลังเล็กที่ปลูกอยู่ริมทุ่ง พุดซ้อนเอ๋ยนางพุดซ้อน ตื่นได้แล้วลูกเอ๋ย เอาผ้าออกมาตากก่อนที่แดดมันจะขึ้น เดี๋ยวจะร้อนเอา พุดซ้อนสะดุ้งจากความฝัน มือควานหาผ้าถุงใต้หมอนก่อนที่จะคว้าได้ ก่อนที่จะลุกขึ้นมาสวมท่ามกลางความมืดที่ยังไม่คลาย เธอก้าวลงบันไดอย่างคล่องแคล่ว แม้ว่าพื้นไม้นั้นจะเย็นเฉียบจนฝ่าเท้านั้นถึงกับสะท้าน แต่ร่างกายที่คุ้นชินกับเช้าเช่นนี้มาตลอด10 กว่าปี ลานซักผ้าหลังบ้านนั้นยังคงมืดอยู่ แต่แสงจันทร์สลัวๆก็พอให้เห็นถังน้ำกับตะกร้าผ้ากองโตที่รอให้มือของเธอนั้นจัดการ โธ่แม่ รีบจังเลย ยังไม่6 โมงเลยนะจ๊ะ รีบสิลูกป้าเพนเขาจะมารับผ้าแต่เช้า พุดซ้อน เอ็งรีบเอาผ้าเปื้อนมาก่อน แม่จะช่วยแช่ มือของพุดซ้อนจุ่มลงในน้ำเย็นจัดจนแทบจะชาหนึบ เธอนั้นเม้มปากเบาๆ พลางกับเริ่มขยี้เสื้อผ้า ตัวแล้วตัวเล่า น้ำสบู่เริ่มกลบกลิ่นหญ้าเปียก เสียงของฟองฟอดดังประสานกันกับเสียงของแม่ที่ซักอยู่ในกะละมังอีกใบ แสงตะวันนั้นเริ่มแตะขอบฟ้า แม่แพร้วหันขึ้นไปบนเรือน พร้อมกับตะโกนด้วยเสียงดัง พันนบ ไอ้พันนบเอ้ย ตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวเอ็งจะไปโรงเรียนสาย จากนั้นไม่นานเสียงขานตอบเบาๆ ก็ดังลอดหน้าต่างลงมา จ้าแม่ ขออีกนิดเดียวนะจ๊ะ พุดซ้อนนั้นเหลือบตามองบนเรือนที่น้องชายนั้นยังคงนอนอยู่เงียบๆ แล้วหันหน้ามาขยี้ผ้าต่อ โดยที่ไม่ได้พูดอะไร เมื่อผ้ากองโตถูกขยี้จนเสร็จ พุดซ้อนช่วยแม่บิดและตากเรียงบนราวไม้ไผ่ที่อยู่ด้านข้างบ้าน ลมเช้านั้นพัดเบาๆ กลิ่นแดดยามเช้าทำให้หัวใจของเธอนั้นสงบไปชั่วครู่ แม่แพร้วนั่งพับผ้าที่แห้งจากเมื่อวาน ปากก็พูดไปเรื่อยกับเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปมา นางพุดซ้อนน่ะมันขยันจริงนะแม่แพร้ว ยิ่งโตก็ยิ่งช่วยแม่มันดี เด็กผู้หญิงเนี่ย โตแล้วก็ต้องรู้จักหน้าที่แบบนี้แหละ ไม่ต้องไปเรียนให้เหนื่อยดอก หญิงแก่ที่ถือกระบุงผักเดินผ่านหน้าเรือน พร้อมกับยิ้มให้ ก็ดีอยู่หรอกจ้ะยาย ลูกสาวฉันก็ขยันอยู่ หายากอยู่นะสมัยนี้ พุดซ้อนนั้นยืนฟังเงียบๆใต้ต้นทองกวาว ไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกภูมิใจหรือเจ็บหน่วงในอกกันแน่ เช้าวันนั้นพุดซ้อนเก็บหนังสือใส่กระเป๋าผ้าสะพายเก่าๆ และเดินเท้าไปโรงเรียนที่อยู่ห่างจากบ้านราว3 กิโลเมตร ระหว่างทางนั้นเธอพบกับบัวเพื่อนสนิทที่เดินออกมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่พุทธซ้อน เอ็งไม่เคยมาสายเลยนะเนี่ย เอ็งตื่นกี่โมงงั้นหรือ ตี 5จ้ะ ฉันต้องช่วยแม่ซักผ้าก่อนนะสิ ขยันจริงเชียว แล้วแบบนี้เอ็งอ่านหนังสือทันเหรอ ก็อ่านตอนน้องชายฉันหลับนั่นแหละ บัวนั้นหยุดเดิน หันมาแตะไหล่ของเพื่อนสาวเบาๆ นี่พุทธซ้อน เรื่องที่เอ็งสอบได้คณะที่เอ็งชอบในเมืองกรุง มหาลัยเดียวกันกับฉันน่ะ เอ็งบอกแม่เอ็งหรือยัง พุทธซ้อนนั้นส่ายหน้าเบาๆ แววตากระพริบ เหมือนจะซ่อนความหวังบางอย่างไว้ ฉันยังไม่ได้บอกแม่เลยนะบัว ทำไมเอ็งไม่บอกล่ะ ฉันก็กลัวนะสิ กลัวว่าแม่จะว่า แม่ไม่อยากให้ฉันไปไหนไกล แม่เคยพูดไว้ว่าไปเรียนไกลๆ แล้วใครจะอยู่ช่วยแม่ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันเรียนจบมัธยมปลาย โรงเรียนนั้นจัดงานเล็กๆ ครูประจำชั้นมอบประกาศนียบัตร พุทธซ้อนนั้นได้อันดับหนึ่งของห้อง เสียงปรบมือดังกึกก้อง หัวใจของเธอนั้นเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความภูมิใจ แต่เพราะเธอนั้นรู้ดีว่านี่คือจุดที่เธอนั้นควรได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ฝัน แต่กลับไม่กล้าขยับเลย วันนั้นเธอถือจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยกลับบ้าน เก็บมันไว้ใต้หมอน และไม่เคยพูดถึงมันอีกเลย ในคืนนี้ ลมเย็นพัดผ่านหลังคาใบจากบางๆ พุดซ้อนนั่งซักผ้าชุดสุดท้ายใต้ตะเกียงน้ำมัน มือที่แช่น้ำมาทั้งวันนั้นเริ่มแดง เธอแอบหยุดพัก หันกลับไปมองบนบ้านที่ไฟนั้นดับลงแล้ว รู้ว่าแม่กับพันนพผู้เป็นน้องชายหลับไปแล้ว เธอจึงเอื้อมมือหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งในกระเป๋าเสื้อ กระดาษนั้นคือจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยในเมืองกรุง พุดซ้อนนั้นก้มหน้าลง น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงกระดาษ เธอนั้นได้แต่กระซิบกับตัวเองอย่างแผ่วเบา บางทีคนที่อยากเรียนที่สุดแบบฉัน ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เรียนเลยสินะ แสงแดดยามสายสาดผ่านราวไม้ไผ่ที่ตากผ้าเรียงรายอยู่เต็มลานข้างบ้าน พุดซ้อนกำลังหยิบเสื้อผ้าขึ้นพาด มือของเธอนั้นชาชินกับน้ำยาซักผ้า แต่ใจนั้นกลับเต้นแรงกว่าที่เคย วันนี้เธอรวบรวมความกล้าที่เก็บไว้มานาน เพื่อที่จะพูดบางสิ่งบางอย่างกับผู้เป็นแม่ของเธอ กระดาษจดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัยยังอยู่ในกระเป๋าผ้าเล็กๆ ที่เหน็บไว้แนบอก พุดซ้อนเดินไปหลังเรือน เจอแม่แพร้วนั่งเย็บเสื้ออยู่บนเก้าอี้ตัวเตี้ย แม่จ๊ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแม่หน่อยนะจ๊ะ แม่แพร้วเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ไม่ละสายตาจากงานในมือ เอ็งมีอะไรหรือนางพุดซ้อน พุดซ้อนนั้นนั่งลงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะยื่นกระดาษให้กับผู้เป็นแม่ คือว่าฉันสอบติดมหาวิทยาลัยในเมืองจ้ะแม่ ได้ทุนด้วยนะจ๊ะ เขาให้ค่าเทอม ค่าหอพัก ฉันอยากไปเรียนต่อนะจ๊ะแม่ เสียงของแม่หยุดเย็บทันที เธอมองกระดาษในมือ ก่อนที่จะพับคืนให้กับลูกสาว โดยไม่แม้แต่จะอ่าน นางพุดซ้อนเอ้ย แล้วใครจะอยู่ช่วยแม่ซักผ้า ใครจะช่วยตากผ้า รีดผ้า แล้วไหนใครจะช่วยหาเงินส่งไอ้พันมันเรียน แม่ แต่ว่าฉันอยากเรียนจริงๆนะจ๊ะ ฉันหางานพิเศษทำไปด้วยก็ได้นะจ๊ะแม่ แล้วฉันก็ส่งเงินมาให้แม่ด้วยก็ได้ งานพิเศษอะไรของเอ็ง จะพออยู่พอใช้ พอกินเหรอ แล้วไอ้พันนบล่ะ น้องเอ็งมันอยากเป็นตำรวจ แม่ต้องเก็บเงินส่งมันให้ถึงที่สุด พุดซ้อนนั้นก้มหน้าแน่นิ่ง เสียงของแม่ดังต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่เสียงโกรธ มันเป็นเสียงที่เหนื่อยล้า ปนกับการกลัวสูญเสีย ถ้าเอ็งไป ใครกันจะอยู่กับแม่ เอ็งจะปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ พุดซ้อนนั้นไม่ตอบอะไร เธอเพียงแต่ยิ้มจางๆ พร้อมกับพยักหน้ารับ พร้อมกับหยิบจดหมายคืนมาใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิม บ่ายวันนั้นเธอกลับไปยืนที่ราวตากผ้าอีกครั้ง ราวเดิม ผ้าผืนเดิม ลมเช่นเดิม เธอนั้นยืนอยู่เพียงลำพัง ขณะที่ฝูงไก่เดินจิกหาเศษข้าวใต้ถุนบ้าน สายตาของเธอนั้นมองไปไกล แต่ภายในใจนั้นกลับมืดมน มือข้างหนึ่งกำกระดาษจดหมายแน่น ก่อนที่น้ำตานั้นจะไหลเงียบๆ โดยที่ไม่มีเสียงสะอื้น ฉันก็แค่อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง เธอนั้นพูดเบาๆปนกับสะอื้น ราวกับถามลมที่พัดผ่าน คืนนั้นแม่แพรวนั่งเย็บผ้าใต้แสงตะเกียง น้ำเสียงของเธอราบเรียบ ขณะที่พูดกับชาวบ้านที่แวะเอาผ้ามาให้ แม่แพรวเอ้ย ลูกสาวเอ็งนางพุดซ้อนน่ะ มันขยันดีนะจ๊ะ อยู่ช่วยแม่ ไม่วิ่งเตลิดไปเรียนเหมือนเด็กคนอื่น หญิงวัยกลางคนที่มานั่งรอผ้า พูดจบก็หัวเราะเบาๆ ก่อนที่หญิงสาวอีกคนจะพูดตามมา ดีแล้วล่ะจ้ะแม่แพรว ลูกสาวอยู่ไกลๆตาของแม่ มันอุ่นใจดี แม่แพรวนั้นพยักหน้าช้าๆ ก่อนที่จะพูดตอบกลับ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้า ลูกสาวที่ดีก็ต้องอยู่ดูแลแม่ ไม่ใช่หนีไปอยู่ไกล เห็นเพื่อนไปเมืองกรุง ก็อยากจะตามเขาไป พุดซ้อนที่ยืนอยู่มุมบ้านนั้นเงียบกริบ หูได้ยินชัดทุกคำ เธอก้มหน้าต่ำลงอีกครั้ง หลายวันต่อมาไม่มีใครพูดถึงจดหมายฉบับนั้นอีกเลย พุดซ้อนพับมันอย่างเรียบร้อย เก็บใส่ตู้เสื้อผ้าช่องล่างสุด วางไว้ใต้ตะกร้าเสื้อผ้าที่ต้องซัก ฝันของเธอจึงถูกพับเก็บไว้เงียบๆ เหมือนกับชีวิตของเธอเอง รุ่งเช้า ฟ้ายังไม่มืด แม่แพรวก็ส่งเสียงเรียกลูกสาวอีกครั้ง นางพุดซ้อน พุดซ้อนเอ๋ย ลงมาซักผ้าเร็วลูก ผ้าร้านป้าเพนมาอีกกองใหญ่เลย พุดซ้อนนั้นสะพายผ้าถุง เดินลงเรือนอย่างเงียบงัน เหมือนกับเช่นทุกวัน เธอหยิบตะกร้าเสื้อผ้าขึ้น ก่อนที่จะเหลือบมองใต้ก้นตะกร้า ฝันของเธอก็ยังคงอยู่ที่เดิม ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ ยังคงเริ่มต้นเหมือนเดิม เสียงไก่ขัน เสียงหมาเห่า และเสียงของแม่แพรวที่เรียกลูกสาวให้ลงมาซักผ้า พุดซ้อนเอ้ย รีบลงมาเถอะ ฟ้าใกล้จะสางอยู่แล้ว แดดจะแรงเอา พุดซ้อนนั้นวางผ้าถุงพาดบ่า เดินลงเรือนเงียบๆ มือของเธอนั้นเริ่มด้านชา แขนก็เริ่มล้า แต่น้ำเสียงของผู้เป็นแม่นั้นก็ยังคงเร่งเร้าเหมือนเดิม สายวันนั้นเสียงพูดคุยตื่นเต้นของแม่แพรวดังลั่นไปทั่วทั้งบ้าน มันติดจริงๆด้วยนางพุดซ้อนนางพุดซ้อนเอ้ย เอ็งมาดูนี่สิ น้องเอ็ง ไอ้พันนบ มันสอบติดโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แม่นั้นพูด พลางกับฉีกยิ้มกว้างให้กับเพื่อนบ้านที่แวะมาฟังข่าว ข้าน่ะเลี้ยงมันมาคนเดียว ไม่ต้องมีพ่อก็โตเป็นนายตำรวจได้ หญิงสูงวัยที่ถือขนมมาฝากนั้นยิ้มยินดีด้วย ดีใจด้วยจริงๆแม่แพรว เดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายโตไปได้ดีเพราะแม่ทั้งนั้นแหละ แม่แพรวนั้นยืนกอดอกอย่างภูมิใจ พุดซ้อนยืนอยู่ข้างราวตากผ้า พร้อมกับยิ้มบางๆ ฉันดีใจกับน้องจริงๆจ้ะแม่ น้องจะได้มีชีวิตที่ดี พุดซ้อนพูดออกมาด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวของน้องชาย ขณะที่บิดผ้าผืนสุดท้ายด้วยแรงที่เหลือของวันนี้ คืนนั้นเอง บ้านไม้หลังเล็ก อบอวลไปด้วยกลิ่นของกับข้าว งานเลี้ยงเล็กๆ ฉลองความสำเร็จของพันนบ จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย มีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีสองสามคน พันนบสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด เดินรับคำแสดงความยินดี แม่แพรวนั้นไม่หยุดพูดเลยทั้งคืน ลูกชายข้า ไอ้พันนบ มันจะไปเป็นตำรวจแล้วล่ะ ไม่เสียแรงเลยจริงๆ ที่ข้าทำงานหนักส่งมันเรียน ไม่มีใครพูดถึงพุดซ้อนเลย ไม่มีใครถามว่าเธอทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ ไม่มีใครพูดถึงจดหมายตอบรับที่เธอนั้นเคยถือไว้ในมือ พุดซ้อนนั่งอยู่ในครัว แม่ให้เธอนั้นจัดจาน ล้างแก้ว ปรุงกับข้าว คอยเติมน้ำให้กับแขก และคอยเก็บจานนั่นเอง เธอทำทั้งหมดอย่างเงียบๆด้วยความอดทน เธอนั้นนั่งพักชั่วครู่ มองจานชามที่กองพะเนินในอ่างดินเผา แววตาเธอนั้นเศร้า แต่ก็ไม่ได้ร้องไห้ หลังจากแขกกลับไปหมดแล้ว แม่แพรวก็นั่งพักที่หน้าบ้าน พลางกับยิ้มอย่างมีความสุข นางพุดซ้อนเอ๋ย เอ็งเห็นไหมล่ะ น้องเอ็งมันเก่งแค่ไหน ติดโรงเรียนนายร้อยเลยนะ แม่ภูมิใจเสียเหลือเกิน พุดซ้อนนั่งลงข้างๆ พยายามยิ้มตามแม่ แต่ภายในใจของเธอนั้นกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่เคยได้คำตอบเลย แม่จ๊ะ ไหนๆ ไอ้พานพมันก็สอบติดแล้ว ฉันอยากถามแม่อีกครั้ง ว่าฉันจะเรียนต่อได้ไหมจ๊ะแม่ ผู้เป็นแม่นั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจ เอ็งอายุอานามเท่าไรแล้วล่ะนางพุดซ้อน เอ็งจะไปเรียนให้เสียเงินเสียทองทำไมกัน อยู่ช่วยแม่น่ะดีแล้ว เดี๋ยวแม่ก็แก่ลงทุกวันแล้วนะลูกเอ๋ย พุดซ้อนนั้นเงียบไม่พูดอะไรอีก เธอนั้นรู้แล้วว่าคำตอบคงจะไม่เปลี่ยนไป คืนนั้นแสงจันทร์ส่องผ่านฝาไม้ของห้องนอน เธอหยิบกระดาษที่พับไว้ในผ้าขาวเก่าขึ้นมาอีกครั้ง กระดาษนั้นคือความฝันที่ยังไม่ถูกฉีกทิ้ง แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเสียที เธอมองมันอยู่นานก่อนที่จะพับเก็บไว้ที่เดิมในเสื้อผ้าในตู้ไม้เก่า แล้วนอนตะแคงหลับไปทั้งที่หัวใจนั้นยังคงอึดอัดเสียเหลือเกิน รุ่งเช้าของวันนี้ก็อาจจะเหมือนกับทุกๆวันที่ผ่านมา แม่แพรวตะโกนอีกครั้ง พุดซ้อนเอ๋ยนางพุดซ้อน แม่เรียกเอ็งหลายรอบแล้วนะ ผ้ากองใหญ่เลยวันนี้ รีบลงมาเถอะลูก พุดซ้อนนั้นลุกขึ้นโดยที่ไม่พูดอะไร เธอยังคงสวมผ้าถุงผืนเก่าแล้วก้าวลงจากเรือน เธอไม่กล้าฝันแล้วด้วยซ้ำ แต่ยังคงทำหน้าที่เดิมอย่างที่ผู้เป็นแม่ของเธอนั้นต้องการ เสียงล้อรถเข็นแว่วมาแต่เช้า เป็นเสียงที่คุ้นเคยของชายหนุ่มที่มาส่งผ้าให้กับบ้านของพุดซ้อนทุก 2-3 วัน เปรมเป็นชายหนุ่มที่อัธยาศัยดีจากตลาด อายุมากกว่าพุดซ้อนเพียงไม่กี่ปี รูปร่างสูง ผิวคล้ำแดดจากการทำงาน แต่ดวงตาของเขานั้นกลับอบอุ่นอยู่เสมอ เขายิ้มให้กับพุดซ้อนทุกครั้งที่พบเจอ และมักพูดอย่างห่วงใย วันนี้ซักเยอะไหมล่ะพุดซ้อน เห็นวันก่อนมือแดงเชียว พุดซ้อนนั้นหัวเราะออกมาเบาๆ พร้อมกับยื่นมือรับถุงผ้าจากเปรม ก็พอมีให้ปวดแขนอยู่บ้างนะจ๊ะพี่เปรม ขอบคุณนะจ๊ะพี่ที่เป็นห่วง เปรมเริ่มพูดคุยกับพุดซ้อนบ่อยขึ้น ทั้งสองคนมักคุยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ ตอนที่แม่แพรวนั้นไม่อยู่ หรือขณะที่พุดซ้อนกำลังตากผ้า เขาก็มักจะมาช่วยเธอนั่นเอง วันหนึ่ง ขณะที่เปรมยืนรออยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง เขาก็พูดขึ้นมาอย่างจริงจัง พุดซ้อน เราก็คบหากันมาเกือบปีแล้ว ถ้าเธออยากมีชีวิตที่ไม่ต้องตื่นเช้ามาซักผ้าทุกวันแบบนี้ เอ็งไปกับพี่ไหม พี่มีที่อยู่ มีงานในเมือง พอจะตั้งตัวได้ ถ้าเธอไป พี่สัญญานะ ว่าพี่จะดูแลเอ็งอย่างดี พี่ชายของพี่ก็ทำงานอยู่ที่เมืองกรุง พุดซ้อนนั้นนิ่งงัน ใจเต้นแรง ไม่เคยมีใครพูดถึงชีวิตใหม่กับเธอมาก่อนเลย พี่เปรม แต่แม่ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่เข้าใจใช่ไหม ว่าฉันไปไหนไม่ได้ง่ายๆ เปรมนั้นพยักหน้าเบาๆ โธ่พุดซ้อน พี่แค่บอกไว้ก่อนน่ะ ถ้าเธออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ พี่ก็พร้อมไปกับเธอเสมอนะ ในคืนนั้นเอง พุดซ้อนถึงกับนอนไม่หลับ มองเพดานไม้แล้วคิดทบทวนเรื่องที่เปรมนั้นพูดซ้ำๆ รุ่งเช้าหลังจากที่ช่วยแม่ซักผ้าเสร็จ เธอก็ตัดสินใจเดินไปหาแม่ที่กำลังรีดผ้าอยู่ตรงชานบ้าน แม่จ๊ะ ฉันคือว่าฉันอยากไปทำงานกับพี่เปรมที่เมืองกรุง เขาชวนฉันไปช่วยดูร้าน จะมีรายได้มากขึ้น ฉันอยากลองดูนะจ๊ะแม่ แม่แพรววางเตารีดดังปัง หันมามองหน้าผู้เป็นลูกสาวด้วยแววตาที่แข็งกร้าวขึ้นมาในทันที นี่นางพุดซ้อน เอ็งคิดจะทิ้งแม่อย่างนั้นเหรอ จะไปอยู่กับผู้ชายใช่ไหม เอ็งอย่าคิดว่าแม่จะไม่รู้ใจเอ็งนะ แม่เลี้ยงเอ็งมากับมือ แม่รู้ทันเอ็งหมดทุกอย่างนั่นแหละ แม่ ฉันแค่อยากมีชีวิตของตัวเองบ้าง แม่เคยถามฉันบ้างไหมล่ะ ว่าฉันอยากจะเป็นอะไร ฉันไม่ได้อยากทิ้งแม่เลยนะ แต่ฉันแค่อยากมีอนาคตเป็นของตัวเอง ที่มากกว่าผ้ากองโตแบบนี้ อนาคตอนาคตอะไรของเอ็ง อยู่ที่นี่ก็มีบ้าน มีแม่ มีงานทำทุกวัน เอ็งจะวิ่งตามใครก็ไม่รู้ แม่น่ะเลี้ยงเอ็งมาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วเอ็งจะมาตอบแทนแม่แบบนี้เหรอ ฉันไม่ได้อกตัญญูนะจ๊ะแม่ แต่อยู่ตรงนี้ ฉันก็เหมือนไม่ใช่ลูก ฉันเป็นแค่แรงงานของแม่ เป็นคนที่แม่ใช้ทำแทนทุกอย่าง แม่ก็เห็นแต่น้อง เห็นแต่ไอ้พันนบ แต่ไม่เคยเห็นฉันเป็นลูกของแม่เลยสินะ เอ็งพูดอะไรออกมา นางพุดซ้อน แม่อุตส่าห์เลี้ยงเอ็งมา เอ็งยังจะกล้าพูดว่าแม่ไม่รักเอ็งอีกเหรอ แม่รักฉัน หรือแค่ต้องการให้ฉันอยู่ดูแลแม่ ฉันไม่เคยรู้เลยจริงๆ ว่าฉันมีค่าในสายตาของแม่มากแค่ไหน แม่แพรวนั้นถึงกับชะงัก เงียบไปในทันที ด้วยดวงตาที่สั่นไหว พุดซ้อนไม่รอคำตอบ เธอเดินเข้าบ้าน ปิดประตูเบาๆ ปล่อยให้น้ำตานั้นไหลข้างในอย่างเงียบงัน ค่ำคืนนั้นไม่มีบทสนทนาใดระหว่างแม่ลูก มีเพียงเสียงแมลงกลางทุ่ง ดังประสานกับลมที่พัดผ่านราวผ้าเงียบๆ ความฝันของพุดซ้อนเริ่มเติบโตขึ้นเล็กน้อย แม้จะยังอยู่ใต้เงาเดิม คืนวันต่อมา เปรมก็ยังคงมาส่งผ้าตามปกติ แต่สายตาที่มองพุดซ้อนเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขานั้นไม่เคยเร่งเร้าเธอเลย แต่ยืนข้างเธออย่างเงียบๆ ราวกับจะบอกว่า ไม่ว่าเมื่อไหร่ เขาก็จะอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ พุดซ้อนนั้นรู้ดีว่าเธอกำลังอยู่บนทางแยกอีกครั้ง และครั้งนี้อาจถึงเวลาที่เธอนั้นจะต้องเลือกเพื่อชีวิตของตัวเธอเอง เช้าวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้ม พุดซ้อนนั่งเงียบอยู่ในห้องไม้เล็กๆของเธอ กระเป๋าผ้าใบเก่านั้นเปิดอ้าออก เสื้อผ้าชุดไม่กี่ชุด พับเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อย วางอยู่ข้างเอกสารบางอย่างที่เปรมนั้นจัดเตรียมไว้ให้ เธอลูบผ้าถุงที่แม่นั้นเย็บให้เมื่อหลายปีก่อนอย่างช้าๆ ด้วยดวงตาที่นิ่งสงบ แต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความปั่นป่วน วันนี้เธอได้ตัดสินใจแล้ว เสียงแม่แพร้วจากหน้าบ้านดังลอดขึ้นมาอย่างคุ้นเคย นี่แน่นางลูกไม่รักดี ลูกนอกคอกเสียจริง จะหนีไปอยู่กับผู้ชาย ทิ้งแม่ ทิ้งบ้าน หนีไปอย่างไม่อายใครเลยนะนางลูกคนนี้ พุดซ้อนนั้นกลืนน้ำลายช้าๆ เมื่อได้ยินเสียงของแม่ เธอนั้นเลือกที่จะสะพายกระเป๋าขึ้นบ่า ก่อนที่จะเปิดประตูห้อง พร้อมกับเดินลงมา แม่แพร้วนั่งอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน มีชาวบ้านสองสามคนมานั่งด้วย หนึ่งในนั้นคือยายจันเพื่อนบ้านเก่าแก่ นางพุดซ้อนมันจะหนีไปจริงๆหรือแม่แพรว ข้าละไม่อยากจะเชื่อเสียจริงๆ ว่านางหนูพุดซ้อนมันจะทำแบบนั้น ยายจันนั้นถามขึ้น แม่พยักหน้าหนักแน่น เสียงดังจนพุดซ้อนที่กำลังก้าวเท้าลงบันไดได้ยินทุกคำพูด มันจะหนีไปอยู่กับผู้ชายนะยายจัน ไม่เคยคิดถึงแม่ ไม่คิดถึงบ้าน พอได้ใจมันก็ทิ้งทุกอย่างไปแบบนี้แหละ ชาวบ้านอีกคนหนึ่งกระซิบขึ้นเบาๆ แต่ก็ชัดเจนพอให้ได้ยิน แต่ว่านางพุดซ้อนมันก็อยู่ช่วยแม่แพรวมาตลอด ตั้งแต่ยังเด็กๆนู่นแน่ ซักผ้ารีดผ้า ดูแลน้อง มันก็ไม่เคยหนีไปไหน ไม่เคยเกเรเลยนะ ฉันก็เห็นมันมาแต่เด็ก แม่แพรวนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่ยังคงยืดอกพูดต่อ มันก็ใช่อยู่หรอก แต่สุดท้ายมันก็เลือกไปอยู่กับผู้ชาย พอมันปีกกล้าขาแข็ง มันก็เป็นแบบนี้แหละ พุดซ้อนหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้าน ไม่ขัดไม่ตอบโต้ ดวงตาของเธอนั้นสงบกว่าทุกครั้ง ท่ามกลางเสียงอันวุ่นวาย เสียงเล็กๆก็ดังขึ้นจากเด็กหญิงข้างบ้านที่กำลังเล่นอยู่ ยายแพรวจ๊ะ แล้วพี่พุดซ้อนไม่ใช่ลูกของยายแพรวหรอจ๊ะ คำถามนั้นตกลงมากลางบรรยากาศที่เงียบงัน แม่แพรวหันมองเด็กตัวน้อยก่อนที่จะหันกลับไปมองลูกสาวที่ยืนอยู่หน้าบ้าน พุดซ้อนยกมือไหว้ผู้เป็นแม่พร้อมกับพูดเบาๆ ฉันรักแม่นะจ๊ะ แต่ฉันก็ขอรักตัวเองด้วยสักครั้งหนึ่ง นางพุดซ้อน ถ้าเอ็งไป แม่ก็อยู่คนเดียวสิ เอ็งไม่กลัวเหรอว่าแม่จะเป็นยังไง ฉันก็กลัวนะแม่ แต่ฉันก็กลัวว่าจะไม่มีวันได้เป็นตัวของตัวเอง ฉันขอไปเถอะนะแม่นะ ไม่ใช่เพราะฉันไม่รักแม่ แต่เพราะฉันก็อยากตามหาความฝันของฉันเหมือนกัน แม่แพรวนั้นไม่ตอบอะไร หันหน้าหนี ดวงตานั้นเริ่มสั่นไหวยายจันนั้นมองหน้าแม่แพรวพร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบ แม่แพรวเอ้ย ลูกมันก็โตแล้วนะ เราน่ะหยิบยื่นให้มันได้แค่บางช่วง สุดท้ายมันก็ต้องเดินเอง ให้มันไปเถอะนะ เพื่อวันหนึ่งมันกลับมาหาเราด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ใช่ความเสียใจ แม่แพรวนั้นนิ่งงัน เสียงรอบข้างนั้นเงียบสนิท พุดซ้อนเดินผ่านลานหน้าบ้านไปอย่างช้าๆ กระเป๋าหนักบนบ่า แต่ใจของเธอนั้นกลับเบาลงราวกับปลดพันธนาการ เปรมยืนรออยู่ที่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน เขารับกระเป๋าจากมือเธอแล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ ไปกันเลยไหมพุดซ้อน จ้ะพี่ อย่างน้อยวันนี้ ฉันก็กล้า กล้าที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง เธอนั้นหันกลับไปมองบ้านไม้หลังเก่าอีกครั้ง มันยังอยู่ที่เดิม แต่หัวใจของเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เสียงนินทาค่อยๆเบาลง เมื่อชาวบ้านนั้นเริ่มแยกย้าย เหลือเพียงแค่แม่แพร้วที่นั่งเงียบอยู่ลำพัง ดวงตานั้นเริ่มสั่นไหว ไม่มีคำพูดใดออกจากปากเธอ แต่ภายในใจนั้นก็เริ่มรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไป เช้าวันหนึ่งในปลายฤดูฝน บ้านไม้เงียบเหงากว่าทุกวัน แม่แพร้วนั่งอยู่ที่หน้าครัว หุงข้าวบนเตาถ่านเก่า เสียงฟืนแตกดังปอแปะ แต่ไม่มีเสียงเรียกของพุดซ้อน ไม่มีเสียงน้ำกระเซ็นจากลานซักผ้า ไม่มีรอยเท้าคนเดินไปเดินมาเหมือนกับเมื่อก่อน แม่นั้นถอนหายใจ พลางกับใช้ไม้พายขนข้าวอย่างช้าๆ เธออยู่ลำพังมาเกือบปีแล้ว นับจากวันที่พุดซ้อนนั้น จากไปอยู่เมืองกรุง นานเท่าไหร่แล้วนะ ที่บ้านหลังนี้ไม่มีรอยยิ้มของผู้เป็นลูกสาว แม่ดวง เพื่อนบ้านสนิท เดินเข้ามานั่งข้างๆเธอ มือถือชะลอมผักที่เก็บมาจากสวน แม่แพรวเอ๋ย ยังคิดถึงลูกอยู่อย่างนั้นเหรอ แม่แพรวนั้นไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้าเบาๆ ลูกมันเกิดมา ก็อยากมีชีวิตของมันเอง เราน่ะคนเป็นแม่ บางทีก็ต้องยอมปล่อยเขาโต ปล่อยเขาไปตามทางบ้างนะแม่แพรวเอ้ย แม่แพรวนั้นนิ่งงัน คำพูดนั้นเหมือนกับตะปูที่ตอกช้ำใจ เธอถอนหายใจอีกครั้ง ฉันก็อยากให้ลูกมันอยู่ด้วยนะแม่ดวง แต่ฉันก็รู้ ฉันเองอาจจะเคยเห็นมันเป็นแค่แรงงาน ไม่เคยเห็นมันเป็นคนที่มีความฝัน มีหัวใจ ก่อนที่แม่ดวงจะตอบ เสียงรถกระบะก็ดังมาจากหน้าบ้าน แม่แพรวชะโงกหน้ามอง ใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว พุดซ้อนก้าวลงจากรถพร้อมกับเปรมที่เป็นสามีแล้วในตอนนี้ เธอแต่งตัวเรียบร้อย ผมถักเปียด้านหลัง ใบหน้าเรียบสงบ ดวงตาเต็มไปด้วยความคิดถึง ตามหลังมาคือพันนบในเครื่องแบบตำรวจ เขายืนยิ้มบางๆ ถือของฝากเต็มสองมือ แม่แพรววางช้อนลงในทันที ลุกขึ้นยืนราวกับไม่อยากจะเชื่อสายตา พุดซ้อนนั้นยิ้มให้ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาแม่ แม่จ๊ะ ฉันกลับมาแล้วนะจ๊ะแม่ แม่แพรวนั้นนิ่งไป ดวงตาสั่นระริก นางพุดซ้อน เอ็งยังกลับมาหาแม่อยู่อีกเหรอ แม่พูดกับเอ็งไว้ไม่ดีขนาดนั้น โธ่แม่ ฉันไม่เคยโกรธแม่เลยนะ ฉันรู้ว่าแม่น่ะเหนื่อย แม่กลัว แม่ก็เป็นห่วงฉันนั่นแหละ ฉันกลับมาเพราะฉันคิดถึงแม่นะ น้ำตาของแม่แพรวไหลลงโดยไม่รู้ตัว เธอวางช้อนลงกับพื้น ก้าวเข้าไปโอบกอดลูกสาวแน่น พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยเสียงเครือ แม่ขอโทษเอ็งจริงๆ แม่ผิดเองที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเอ็ง มัวแต่ใช้เอ็งเป็นเครื่องมือ พุดซ้อนนั้นกอดต่อผู้เป็นแม่แน่น มือลูบหลังแม่อย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรจ้ะแม่ ฉันน่ะยังเป็นลูกแม่เสมอนะ เปรมนั้นยืนเงียบอยู่ด้านหลัง พร้อมกับยิ้มส่งกำลังใจให้ พันนบก้าวเข้ามา วางของลง แล้วนั่งลงข้างๆ ก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยเสียงเรียบ แต่ก็จริงใจ ถ้าไม่มีพี่พุดซ้อน ผมเองก็คงไม่มีวันนี้ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะพี่พุดซ้อน ขอบคุณพี่มากจริงๆ พุดซ้อนนั่นหันไปมองน้องชาย พร้อมกับยิ้มทั้งน้ำตา วันนี้บ้านไม้หลังเก่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงชั่วครู่ แต่ก็เพียงพอที่จะเติมเต็มหัวใจของคนเป็นแม่ และยืนยันว่าความรักไม่ได้จางหายไปไหนเลย เพียงแค่ถูกซ่อนไว้ใต้ความคาดหวังและความห่วงใยที่ไม่เคยเอ่ยออกมานั่นเอง